ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กันในเกม Minecraft EP ที่ 19 แล้วนะครับผมอยู่กับผมปีเตอร์พาร์เกอร์ในชุด2 Spider-Man นะครับ ได้ชุด Spider-Man กันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ก่อน เรายังไม่มี web shooter นะครับ ผมยังไม่มี web shooter ก็เป็น Spider-Man ที่ไม่มีใยยิงไปก่อนนะครับผม อันนี้เป็นธนูไม่มีนี่หว่า ธนูไม่มีโอเคตอนกลางคืนนะผมก็สงสัยว่าตอนนี้ผมเอาชีวิตรอดมา 72 วันแล้วมันก็ไม่มีปรสิตเกิดสักทีผมก็เลยจะไปตามหาปรสิตกันวิ่งเอานะครับผมไม่บินแล้วเผื่อมัน spawn อะไรไม่ทัน ตอนคืนนะมันควรมีแล้วอะ70 กว่าวันแล้วว่ามันควรมีแล้วโผล่มาแล้ว นี่ต้อง73 วันวะ เห็นคนอื่นประมาณ70 กว่า วันนะมันก็เริ่มมีแล้ว เฮ้ยผี เฮ้ยผี นี่ผีเหรอ ผีเฮียผี มีหมาเต็มเลยครับผมอยากเห็นปรสิตมากเลยอ่ะเอาวางไว้แม่งเลยตรงนี้ เอามาทำไมอ่ะ อาหารหมดไม่เป็นไรยังมีสำรอง ปรสิตอยู่ไหนเฮ้ยนี่ไงอ๋อเป็นพอเราใส่ หน้ากากด้วยครับผม ใส่หน้ากากด้วยมันเลยทำให้เห็นเป็นแบบนี้นี่เองอ๋อ ถ้าเราไม่ใส่มันก็จะไม่เห็นแบบนี้นะครับผม ก็ถือว่าได้ล่า Enderman ไปในตัวด้วยเนาะถ้าเราเจอเรา Enderman เราก็ฆ่าไปเลยนะครับผม ชุดเราก็ค่อนข้างที่จะไม่ถึกนะชุดเราค่อนข้างบางเลยเพราะมันเป็นชุดเสื้อฮูดธรรมดาของสไปเดอร์แมนเว้ยของ Homecoming ปะ นั่นแหละ Homecoming น่าใช่ หรือ Far From Home วะ จำไม่ได้เหมือนกันวะจำภาคสไปเดอร์แมนไม่ได้ No Way Home นี่ภาคใหม่ Far From Home กับ Homecoming Homecoming น่าจะ Homecoming นะครับผมที่มันเจอไอ้ตัวนก นั่นแหละนั่นที่เจอไอ้ตัวนกชุดภาคนั่นแหละ แล้วภาค Far From Home ก็เจอกับมิสเตอร์อะไรนี่แหละ มิสเตอร์นะ ไอ้ตัวแบบหลอกปีเตอร์อ่ะ เหมือนจะมา spoil ไหมสำหรับคนที่ไม่ได้ดู เฮ้ยมันตอนคืนแล้วมึงไม่มีอะไรจริงดิ เฮ้ยโผล่มากูเห็นก็ได้ สักตัวซอมบี้สักตัวก็ได้ซอมบี้แบบติดเชื้อ เติมเลยครับผมตรงฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นนะฝั่งนี้ โอ้ยลาวาลาวาลาวา นี่เป็นหมู่บ้านนะผม ไม่เป็นไรครับเราลงจากที่สูงได้เราไม่เป็นไร มีตัวอยู่ด้านล่างหนึ่งตัว หมู่บ้านนี้เรามาหรือยังเคยมาหรือยัง ปีนไปกด C ปีน C ปีนไป เหมือนจะยังไม่เคยมานะผม หมู่บ้านทอนั่นเอง ดูที่ว่ามีของอะไรให้กูบ้าง อยากขุดชิบหายเลยเนี่ย ได้เหล็กกับอานมาผมแล้วก็แอปเปิลมานะแอปเปิลที่เก็บไว้เพื่อทำแอปเปิลทอง ไอ้ที่ทำค้อนมาอีกละ นี่เก็บมาอานทองด้วย ขนมปังผมว่าผมไม่เอาไม่ชอบ ได้ที่ทำค้อนมาตลอดเลยแต่ว่ายังไม่เคยเริ่มทำเลย ว่าต้องเริ่มทำสักหน่อยแหละ ทางเข้าอยู่ไหน เดี๋ยว ทางเข้าอยู่ไหนเนี่ย นี่โอ้ยเหี้ยหล่น เอ๋ มีซอมบี้อยู่ฝั่งนู้นนะผม แต่ก่อนอื่นก่อนใดขอเข้าไปก่อน ช่วยวิลเลเจอร์จากพวกนี้แหละ ฉันมาช่วยพวกนายนะ พวกนายติดหนี้ฉันเพราะฉันคือฮีโร่ อ๋อของทอเยอะมากอ่ะ กูพูดถูกจริงๆที่ตั้งชื่อว่าหมู่บ้านทอ เนี่ยของทอเยอะมากและเยอะเกินไป ไปเลย ฮึบ เราเป็นสไปเดอร์แมนเราไม่กลัวครับ ไม่กลัวที่ลงมาจากที่สูงผมไม่กลัวทั้งนั้น เฮ้ย จะฆ่าชาวบ้านเหรอ ข้ามศกฉันเอ้ยมีอยู่ฝั่งนู้นอีก ปรสิตไม่มีเลยเหรอ โอ้ยตรงนี้ครับผม นี่ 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 ฮึบกระโดด ฮึบไม่ถึงว่ะ ฮึบ ปีนมาได้เว้ย ผมว่าเดินทาง ไปต่อ มีอยู่ฝั่งนู้น เจอแต่พวกซอมบี้อ่ะ เฮ้ย เสียงบ้าเลย เฮ้ย มันมาแค่ตัวแค่เนี้ย แล้วมึงจะให้กูกลัวได้ไงอ่ะ เอ๊ะ ให้กูกลัวได้ไง เนี่ยอ่ะ โดนนี่ด้วยเนี่ย เออ เอากูฆ่าเล่นเลยเนี่ย เฮ้ยกูฆ่าไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยอยู่ก็แปลงร่าง ต้องให้เวลามันหน่อยวะ ประมาณ80 70 80 90วันมั้งมันถึงจะได้ นี่ตายเลย ตอนนี้มันก็เช้าแล้วอ่ะ โอ้ยเมื่อกี้มีการค้างกระตุกด้วย ผมว่ามันต้องให้เวลามันกลายร่าง ผมก็ให้เวลามัน70กว่าวันแล้วนะ โดยที่ผมไม่ฆ่าสักมันสักตัวด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก มันกลายร่างต่อหน้าได้เว้ย แมงมุมด้วยกันมึงก็กัดกูอีกอะตัวกลายเป็นแมงมุม เฮ้ยแมงมุม ขอโทษนะครับผมอภัยในหูเสียงดังด้วย ว่าเริ่มมีหวังเริ่มมีหวัง เลวีนครับผม เหมือนจะเป็น ถ้ำอะไรสักอย่าง อ๋อเป็นเหมืองนะ ตรงนี้มีอะไร เดี๋ยว ปุ่มบังคับ ปุ่มนั้นอยู่ไหนวะ เอ้า อ๋อวันบล็อก ก็ถูกแล้วนี่วะ โอเคมันก็เป็นเหมือนเดิมอะ ไม่มีอะไรเลย แล้วจะขึ้นยังไง ใช้สไปเดอร์แมนไป ปีนไป ปีนปีเตอร์ปีน เวลาปีนมันจะขุดช้านะครับผม โอ้ยสึก โอเคปีน ด้านบนมีเกาะลอยฟ้า2เกาะวะ แต่ก็อย่างเช่นเคยครับเกาะลอยฟ้าก็ไม่มีอะไรหรอกโอ้ยติด ฉันคือปีเตอร์พาร์เกอร์ที่ถือดาบ ยอฟัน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  หรือ mod มันพังวะ มันไม่เกิดเลยนะเดี๋ยวผม ไปครับเราเดี๋ยวลองไปดูเช็ค mod อะไรนิดนึงนะครับผม โอเคสร้างโลกใหม่ สร้างสรรค์สร้าง world รอแป๊บหนึ่งนะครับผม เร็ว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 สิกำลังสร้างโลก รอแป๊บหนึ่งครับมันก็ค้างแบบนี้แหละช้าแบบนี้แหละ โอเค มาแหละ โอ้ยค้าง แล้วเราก็ได้สมุดฮีโร่มานะ สมุดอะไร ถามว่าอ่านเข้าใจไหมไม่ นี่ครับ มดปรสิตก็ยังอยู่นี่ อ้าว ไม่เอาไม่อันนี้ไม่ใช่สิ นี่ไง ไอตัวพวกนี้ไง ก็ได้นี่หว่า เนี่ยมียังหมีอ่ะ เหมือนมา spoil mod ไว้ก่อนเลย เนี่ยมันก็เล่นได้อาวุธมันก็มีอย่างเยอะเลยเนี่ยดาบเนี่ย โอ้ ว้าว Jesus ดาบมันใหญ่มากครับแล้วผมจะลองหาไอ้ตัวที่มันเป็นกิ่งไม้ว่ะ กิ่งไม้เหรอ นี่คนครับผม นี่ปรสิตจากหัวคน หูยอันนี้มันปรสิตผมบอกได้ตัวนี้โหดมาก นี่ก็เหมือนกัน เสียงมันแบบ เจ็บคอเลย รู้สึกเมื่อกี้เจ็บคอเลย มันมา spoil อีกแล้วอะแต่ทุกคนก็น่าจะดูไปแล้วนะครับผม mod ปรสิตเพราะว่ามันเยอะมากเลย มีคนทำไปแล้วหลายช่องมากๆเลยครับผม อะไรก็ไม่รู้ เสียงมันอะ น่ารำคาญที่ไหน เจอดาบยักษ์ฟัน ว้าว ไอ้บ้า Ender Dragon ที่เป็นปรสิต ไอ้บ้า มีม้า มีตัวกูด้วย เชี่ย มี Ender Dragon เชี่ย mod แม่งน่าสนใจสัตว์ เชี่ยอยากเล่นจริงแต่มันไม่เกิดให้กูสักตัวเลย เดี๋ยวขอหาตัวต้นไม้ก่อนนะผมจะได้ไปเสกที่โลกนู้นเชี่ย ตัวใหม่ ว้าว ว้าว เชี่ยน่ากลัวชิบหาย น่ากลัวมากครับผม ตัวต้นไม้อยู่ไหนอะผมต้องการตัวต้นไม้แค่ตัวเดียวเว้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่โหยเชี่ย กูจะรอดไหมวะ แต่ละตัวคือน่ากลัวจัดเลยอะ เอาเสกแค่ตัว โหมียันโหเชี่ย ทุกคนว่าผมรอดไหม ผมเกรงว่า เหี้ยกูจะไม่รอดอ่ะไอ้เหี้ยแค่ อ๋อนี่ตัวเล็ก ตัวเล็กเหมือนกัน ตัวเล็ก อ๋อเป็นพวกตัวบิน ไอ้ตัวพวกนี้กากปะ อ๋อนี่ไงต้นไม้หนึ่ง ต้นไม้สอง แล้วก็ต้นไม้สามแล้วผมจะเพาะเลี้ยงตัวนี้ในโลกนู้นนะผมแล้วก็จะปล่อยตัวนี้เดินเพ่นพ่านด้วยนะ สัก ผมจะเพาะต้นนี้สัก ต้นหนึ่ง ป่ะ จะเอาแบบไกลๆที่ไกลๆ มันลองดูแล้วทุกคนก็ได้เห็นแล้วว่า พิษสงของอมอสปรสิตมันเป็นยังไงนะครับผมโอ้น่ากลัวมากเลย ฮีโร่กูจะสู้ได้ไหมเนี่ยขอเปลี่ยน ทำเกมโหมดนะครับผม ครับอยู่นะ ครับ ครับ ครับสิ เฮ้ ดื้อจังเลย G A G A M E M อ๋อมันเป็นพิมพ์ใหญ่อะ โอ้ยเสียงอะไรดังตกใจไปเลย G A M E M O D E 1อะไรเนี่ยฆ่าทิ้งฆ่าทิ้งแม่ง ฆ่าทิ้งแม่ง โอเคครับผมก็จะเพาะปรสิตไว้นะครับผมเอาแค่ตรงกลางก็พอแหละตัวกลางตัวกลาง เหี้ยอะไรเยอะแยะเนี่ย นี่ก็ทิ้งไปครับผม โอเค เตรียมตัวเตรียมใจกันหรือยังเจ้าพวกน่ารังเกียจ อ๋อ ที่มันไม่เกิดเพราะว่ามอสมันไม่เหมือนกันนะเปล่า เนี่ยว่ามันวางไข่อะไรไม่เคยเหมือนกันเลยอะ มันจะคงงั้นอะ ผมจะปล่อยเนื้อเป็นผ้าสัก4ตัว แล้วมันก็จะรวมกัน ผมก็จะปล่อย spawner ตัวกลาง1ตัวครับผม เดี๋ยวจะตั้งผมก็จะไปตั้งจุด spawn ตรงนี้ เป็น เพิ่มหรือแก้ไขก็พิมพ์ว่า หายา หายานะ พิมพ์ถูกแบบก็ตกภาษาไทยพิมพ์ว่าชิบหายแล้วกัน เย็บ หาย เฮ้ยดูดิ มันเพิ่มมาแล้วเป็นเฮียนี้แล้วอ่ะ มันปล่อยไปแล้วอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ตายกูตายแน่ หายนะของจริง กูบอกเลย กูไปเปลี่ยนเป็นชุดไอรอนแมนก่อน เฮียสนุกแล้วสนุกแล้วสนุกแล้ว ยิงขอเปลี่ยนชุดไอรอนแมนก่อนนะครับ เรียบร้อย บิน โอ้ยิง โอ้ย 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 มันโดดด้วย มันโดดด้วย ยิง ยิง โอ้ย โอ้ยมันติดสถานะอะไรไม่รู้ยิง ยิง ยิงก็ใกล้ไม่ได้ครับผมไปดูมาไอ้ตัวเนี้ยมันตีวันช็อตทีเดียวตายครับผม อุ้ย ยิงไงยิงไง โอ้ยนี่ โอ้ยอารมณ์มันยิงไม่เข้าไอ้บ้า เฮ้ยอารมณ์แมนผมยิงไม่เข้าอ่ะ โอ้ โหดจริงครับ โหดจริงโหดจริงโหดจริงอะไรจริง เฮ้ยจริงจริงจังไม่เข้าเลยเนี่ย หรือเลือดมันเยอะเกินโอ้ยตายแล้ว โอ้ยเก็บทีไอ้เหี้ยแหลกเลย โอเคครับขอพักความสนุกไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม โอ้ แค่ไปเลย ก็มาชมความสนุกของเราใน EP หน้านะครับผมโอ้โหเริ่มมีอะไรน่าสนใจแล้วผมขอเสกเลยแล้วกันนะ โอ้ย ว้ายผิดได้ ก็ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรากันด้วยนะครับผม เรามาดูกันว่า EP หน้าผมจะรอดหรือเปล่าเฮ้ยค้างเฮ้ย เฮ้ยมันยิงใหญ่มันยิงใหญ่ วิ่งค้างไปเลย อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งโอ้ยเชี่ยยิงใหญ่ยิงใหญ่ยังไงเรายังไงกูกลับบ้านแล้ว ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ